สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพันพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระส่องพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคย นะครับก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นพระที่ผมอยากจะทำคลิปมาสักพักแล้วนะครับเนาะ นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับรุ่น4ปี2505นะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับเนาะ ก็นะครับ แท้ดูง่ายนะเป็นวีนะครับเนาะนี่นะครับ แท้ทันดูง่ายนะครับแล้วก็ ผมจะบอกตลอดนะครับว่าใครจะเล่นใครจะใช้หลวงปู่ทวดนะครับเนาะ คือหลวงปู่ทวดท่านศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นนะครับแต่ถ้านะครับเรามาศึกษาพระเราเสียเวลามาสะสมพระนะครับเนาะ นะครับหาสักหน่อยนะเพื่อนๆนะครับเนาะอันนี้ผมบอกจากใจเลยครับหาสักหน่อยหาหลวงปู่ทวดที่ ทันพระอาจารย์ทิมเสกนะครับเนาะนะครับ เพราะไม่ใช่ว่าผมพูดเพื่อที่จะโปรโมทของตัวเองนะครับเนาะมีรุ่นที่เป็นหลวงปู่ทวดแล้วหลวงปู่ทิมร่วมเสกนะครับ มีเยอะมากมายแล้วก็ยังมีราคาถูกนะพี่ๆยังมีราคาถูกอีกหลายรุ่นนะครับอันนี้ต้องเป็นการบ้านให้เพื่อนพี่ๆนะครับ ไปหาข้อมูลต่อเองนะครับผมนะครับทำไมผมถึงว่าทำไม ผมถึงแนะนำว่าทำไมให้หาหลวงปู่ทวดที่ ท่านพระอาจารย์ทิมเสกนะครับเนาะ ก็คือพูดกันตรงๆนะครับเนาะหลวงปู่ทวดนะครับท่านมาจากนิมิตพระอาจารย์ทิมก็คือท่านเกิดมาก็มาจากพระอาจารย์ทิมนะครับมีนิมิตต่อกันมีวาสนาต่อกันนะครับเนาะ แล้วก็การสร้างเนี่ยนะครับเนาะ การเสกเนี่ยคือหลวงปู่ทวดนะครับท่านมาประทับร่างนะครับ ก็คือหลวงปู่ทิมทรงหลวงปู่ทวดนะครับมาประทับร่างหลวงปู่ทิมอาจารย์ทิมเสกนะครับ ประมาณนี้นะครับก็คือเป็นต้นตำรับนะครับเพราะ เป็นร่างทรงท่านเป็น คือท่านมีวาสนาต่อกันนะครับผมนั่นนี้ดูนะ ครับ ก็รุ่น4นะครับสร้างปี2505นะครับก็นะครับแท้ด้วยแล้วก็ทันพระอาจารย์ทิมเสกด้วยนะครับเนาะก็คือเนี่ยแหละครับที่ผมบอกนะครับเนาะ นะครับสภาพไหน ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันมันวีนะครับศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับเนาะ นะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่นะครับ อยากจะแบบว่าเพื่อนๆพี่ที่ ไหนๆก็เสียเวลามา ศึกษาพระแล้วนะครับเนาะถ้าจะหาหลวงปู่ทวดใช้นะครับเนาะแนะนำนะครับเนาะ มีหลายวัดหลายรุ่นนะครับอันนี้เป็นการบ้านเป็นโจทย์ที่ไปหาข้อมูลกันเองนะครับเนาะ นะครับไปหาที่ทันพระอาจารย์ทิม เสกนะครับผมนะครับ ก็นะครับเพื่อนพี่นะเนาะก็ เดี๋ยวนะครับเนาะก็เมื่อคลิปก่อนนะครับเนาะ ผมลงกุมารของหลวงพ่อกลวยไปนะครับก็มีเพื่อนพี่ เพื่อนพี่ๆทักมาเยอะมากๆนะครับทักไลน์ทักอะไรมานะครับว่าเหมือนมาขอแบ่งนะครับเนาะนะครับ ก็นี่นะผมบอกในคลิปไปแล้วนะครับว่า กุมารนะครับเนาะปิดยกไปแล้วนะครับปิดไปแล้วนะครับเนาะ ผมปิดยกไปแล้วผมก็บอกในคลิปนะครับเมื่อคลิปก่อนนะครับเนาะกุมารทองของหลวงพ่อกวยนะครับผมบอกในคลิปเลยว่าผมปิดยกไปแล้วนะครับเนาะ คือนะครับเนาะความหมายผมนะครับผมบอกในคลิปไปแล้วนะครับเนาะ สไตล์ผมนะครับ ผมไม่ได้บอกเพื่อปิดแล้วนะปิดเพื่อจะดึงราคาอะไรไม่ใช่นะครับผมปิดก็คือปิดจริงๆนะแล้วผมก็บอกไปด้วยทุกคนนะเนี่ยจะตอบเม้นประมาณนี้ว่าปิดไปแล้วนะ ผมไม่ได้ดึงราคาไม่มีนะครับนะ ผมปิดก็คือปิดนะครับเนาะผมจะคือนะครับนะผมพูดตรงๆนะครับเนาะ คือในวงการพระนะครับเนาะผมอาจจะไม่แบบเก่งเท่าใครนะครับผมอาจจะไม่ดังเท่าใครผมอาจจะไม่รวยเท่าใครนะครับเนาะแต่ความชัดเจน และสัจจะนะครับที่ผมถือผมยึดถือผมว่าผมไม่แพ้ใครนะ ครับสัจจะของผมนะครับเพราะผมถือสัจจะในการ ดำเนินชีวิตนะไม่มีนะครับ ผมไม่มีดึงราคานะครับนะปิดก็คือปิดนะครับไม่ใช่เฮ้ยปิดไปแล้วเอาผมให้เยอะกว่าเอาไหมผมไม่นะไม่มีนะปิดก็คือปิดนะครับก็อย่างที่บอกในคลิปที่แล้วนะครับเนาะ พี่เขาโอนเงินมาก่อนครึ่งหนึ่งผมส่งให้หมดเลยนะครับเนาะคนอื่นจะหิวเงินยังไงผมไม่รู้แต่ผมเฉยๆนะครับเพราะผมบอกว่าผมมี ธุรกิจอย่างอื่นนะครับเนาะก็คือผมมาทำคลิปเพราะผมสะสมพระนะครับผมอยากจะแชร์ ความรู้นะครับเนาะแชร์เป็นแบบ เป็นวิทยาทานนะพี่นะแล้วก็สืบสานครูบาอาจารย์เก่าๆนะพี่นะอันนี้คือความหมายผมนะครับเนาะ ประมาณนี้เองนะครับเนาะ แล้วก็นะครับก็คือตรงๆนะครับเนาะก็ทำไมผมถึงแบบปิดยกไปเลยทำไมถึงไม่แยกก็อย่างที่บอกในคลิปนะครับว่านะครับเพราะยกกับแยกราคามันต่างกันอยู่แล้วนะครับแล้วผมมันมีเหตุการณ์แปลกๆนะครับเนาะผมพูดตรงๆแบบ <laughs> ไม่อายแล้วนะครับเนาะผมกลัวผี <laughs> ผมคนกลัวผีนะครับผมเล่นพระผมไม่ได้เล่นผี นะครับแล้วมันมีเหตุการณ์อย่างนี้ผมก็เลยแบบยกให้พี่เขาไปเลยนะครับแล้วก็นะครับเนาะ คือเรากลัวดูแลไม่ดีด้วยนะครับเนาะแล้วก็เราไม่ใช่สายนี้นะครับเนาะ ก็เลยยกไปเลยนะครับไม่ต้องมาแยกแยกแยกนะครับแล้วก็ประมาณนี้นะครับเนาะ แล้วก็บอกกันตรงๆนะครับเนาะก็ทำให้ผมมาเล่นพระก็เพราะเนี่ยผมมีประสบการณ์เจอผีบ่อยๆตั้งแต่เป็นเซลล์แล้วก็มีเหตุการณ์ต่างๆนะครับเหมือนมีเซนส์ด้วยแหละนะครับส่วนตัวนะครับเนาะแต่แบบเราไม่ได้อยากเจอเราไม่ได้อยากรู้สึกนะครับแต่บางทีมันเจอนะครับเนาะเราก็เลย แล้วแบบ ประสบการณ์บ้านแฟนด้วยอะไรด้วยมันก็เลยทำให้ผมแบบ ผมกลัวนะครับผมก็ต้องหาสิ่งที่มาแบบมาช่วยผมนะ <laughs> มันก็แค่นั้นเองนะครับเนาะ ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุและผลนะครับผมก็บอกได้หมดนะพี่นะพี่นะมานะครับ ก็มาดูแนวทางการเล่นหานะครับผมอึ๊บมา นี่นะ ก็รุ่น4นะครับนั้นก็เนี่ยแท้ดูง่ายเลยนะครับแล้วรุ่น4นะด้านหลังเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับเนาะนะครับ เขาจะมีส่วนยิบส่วนย่อยนะครับแต่ที่เห็นชัดๆก็นะครับหน้าพระอาจารย์ทิมเห็นไหมครับท่านจะมีเอกลักษณ์ของท่านนะครับมันจะมี1 2 3 4นะครับเนาะ เห็นไหมครับนะหลวงปู่ทวดนะครับรุ่น4เนาะนะครับเห็นไหมครับดู นะครับองค์นี้สภาพใช้มานะครับแต่ก็ยังน่ารักอยู่นะครับเนาะ นะครับแต่ก็พุทธคุณเต็มร้อยเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> ไม่ได้แปลกไม่ได้แปลกนะไม่มีนะนะครับ ไม่ได้แปลกประหลาดนะพี่นะเห็นไหมครับ เราดูธรรมชาติของเหรียญปี05นะครับเนาะนี่ธรรมชาตินะครับ ทองแดงนะครับผมนะ ก็แท้ดูง่ายอยู่แล้วนะครับผม นี่ นะครับ ก็นะครับ เนี่ยนะครับเนาะ ก็อีกนิดนึงนะครับเนาะก็ ที่ผมบอกไปนะครับว่าผมชัดเจนนะครับแล้วผมก็ถือแบบสัจจะนะครับพูดอะไรก็ต้องรักษาคำพูดอะไรมันก็ประมาณนี้นะครับเนาะ บางทีแบบเราไป คือโลกโซเชียลนะครับแล้วบางคนก็ เห็นเงินเห็นทองอะไรอย่างนี้นะครับเนาะบางคนก็แบบ คือเพื่อนๆพี่อาจจะเห็นนะครับเนาะ ปิดนะครับ500,000เป็นแสนเป็นล้านเลยเป็นแสนเป็นล้านเลยนะครับแต่ คอนเทนต์ซื้อขายนะครับนะก็คนเดิมๆอ่ะนะครับแล้วเพื่อนๆพี่ลองไปส่งเฟซสินะครับ ก็กินเที่ยวด้วยกันน่ะ <laughs> เพื่อนในกลุ่มกินเที่ยวด้วยกันนะครับแต่คนก็ชอบดูอย่างนั้นนะ ครับเจ้าเพื่อนในกลุ่มเขาอ่ะนะครับเท่าไหร่อะนมเท่าไหร่อะนม 500,000 400,000นะไปต่อไม่ได้ 420,000เอ้ยไปต่อไม่ได้ 450,000ปิดเดี๋ยวโอน แต่คนที่ซื้อขายก็คนเดิมๆนะไปดูในเฟซก็กินเที่ยวด้วยกันน่ะ นะครับเดี๋ยวว่างๆผมจะพาเพื่อนผมมานั่งอย่างนี้ผมก็ทำได้ไม่นะนะครับเรายิ่งผมเป็นเซลล์นะกลุ่มเพื่อนผมก็เป็นเซลล์ไอเหลี่ยมการขายพวกเนี้ย <laughs> เพราะไอ้พวกเนี้ยนะครับพวกเซลล์พวกเนี้ยก็ทำ role play กันบ่อยนะครับ role play ก็คือ การแก้ปัญหาในร้านค้านะครับเนาะที่แบบจำลองสถานการณ์นะครับเนาะนะครับพ่อค้ากับเซลล์นะครับเนาะมันก็จะมีแย่กันไปแย่กันมาแย่กันไปไปแย่กันมาก็ขำกันเองนะครับเราทำเองก็ขำกันเอง นะครับเนาะ ก็เอามานี่นะมาลงกล้องสองกันนะครับก็นะครับเอาย้ำอีกทีนะครับผมนะ ครับคือหลวงปู่ทวดนะครับนะศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะทันท่านไม่ว่าจะทันหรือไม่ทันจะออกวัดไหนอะไรก็ช่างนะครับเนาะนะครับศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นนะครับนะเพราะท่าน แบบพระท่านมีพุทธคุณนะครับนะแต่นะครับเน้นย้ำนะครับเนาะ ไหนๆเพื่อนพี่ที่เป็นติดตามผมมาแล้วกันนะครับนะที่ไหนๆเพื่อนพี่มาดูผมเนี่ยผมว่าเพื่อนพี่ต้องมี ใจที่ศึกษาพระและก็สะสมพระนะครับเนาะนะครับถ้านะครับจะเอาขึ้นคอนะครับ <coughs> จะเอาขึ้นคอให้หาหลวงปู่ทวดที่ทันพระอาจารย์ทิมเสกนะครับเนาะก็อย่างที่บอกไปตอนต้นแต่ย้ำอีกทีนะครับเนาะว่านะครับ คือนะครับเนาะหลวงปู่ทวดนะครับท่านเกิดมาจากนิมิตของพระอาจารย์ทิมนะครับเนาะ นะครับแล้วตอนนี้นะครับเนาะเวลาเสกนะครับเนาะหลวงปู่ทวดท่านจะมา ประทับร่าง พระอาจารย์ทิมนะครับ ก็นะครับ คิดง่ายๆนะครับเนาะคือหลวงปู่ทวดเป็นรูปร่างอย่างเงี้ยนะครับเนาะนะครับ ก็คือนะครับมันจะมีสิทธิ์ที่ปี97นะครับปี97จะมีสิทธิ์นะครับว่ามาถามพระอาจารย์ทิมว่านะครับจะสร้างเป็นหลวงปู่ทวดเป็นลงยังไงเป็นทรงยังไงดีนะครับ พระอาจารย์ทิมท่านก็เล่านะครับคือในนิมิตท่านนะครับท่านก็เล่าว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยก็เป็นรูปทรงของหลวงปู่ทวดขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับก็คือท่านนะครับไปประทับร่างของเป็นร่างทรงนะครับเนาะเนี่ยพระอาจารย์ทิมแล้วก็เสกพระเครื่องท่านนะครับก็ถึงมีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับศักดิ์สิทธิ์แบบ ที่เรารู้ๆกันนะครับเนาะแล้วก็นะครับผมพูดอย่างนี้ไม่ใช่เฮ้ยเก่งพูดอย่างนี้ผมไม่ได้จะโปรโมทพระตัวเองนะครับเนาะนะครับ พระหลวงปู่ทวดที่ทันพระอาจารย์ทิมเสกนะครับวัดปราสาทเนี่ยนะครับเยอะแยะ นะครับเยอะแยะนะครับเนาะแล้วก็หลายๆวัดนะครับออกหลายๆวัดก็มีเยอะแยะนะครับที่ราคายังแบบ คือผมว่ายังไม่แรงอ่ะ นะครับยังไม่แพงอ่ะนะครับคือคำว่ายังไม่แพงผมนะครับคือยังไม่แพงผมเทียบกับพุทธคุณนะครับแต่มันก็ไม่ใช่ไม่แพงว่ามันก็ไม่ใช่เฮ้ยเก่งไม่แพงจะเอาแบบว่า3องค์2องค์500 4องค์1,000 5องค์1,000อย่างนั้นมันก็ไม่ใช่ไม่พี่ <laughs> มันไม่ใช่พระสนามมันไม่พี่นะคำว่าไม่แพงผมเนี่ยนะครับ ผมคือเทียบกับพุทธคุณนะครับเนาะที่ผมคิดว่าไม่แพงนะครับคือไม่แพงผมเนี่ยก็คือหลักพัน นะครับนะเข้าใจผมด้วยนะครับไอ้3องค์100ไอ้ไม่ใช่ไอ้องค์ละ300 2องค์500 4องค์500อะไรเงี้ยมันไม่ไอ้นี่นะมันไม่นะครับ <laughs> นะเข้าใจผมนะครับบางคนแบบไม่แพงก็จะเอาองค์ละ50องค์ละ100อย่างนั้นก็ อุ้ยอย่างนั้นก็ถูกกว่าพระกว่ามันก็ถูกกว่าพระสนามอะครับมันก็ถูกกว่าพระเพียกองหรือเปล่าครับมันเกรดพระเกียกองอะครับ นะเข้าใจผมนะครับขนาดพระออกจากวัดแต่คุณลองไปเช่าพระใหม่ๆทุกวันนี้ออกจากวัดสิมันมี ก็มีสตาร์ทที่100 200ถูกไหมครับ300ถูกไหมครับพระเก่าคุณจะเอา300จะเอา100 200ผมว่ามันก็ไม่ถูกนะ มันก็ไม่ใช่ในความคิดคุณ นะครับความหมายผมนะเพราะถูกแพงคนเราไม่เท่ากันนะครับนะอันนี้มันต้องเข้าใจด้วยนะครับแต่ผมมองว่าเทียบกับพุทธคุณผมว่ายังราคาเบาๆต่างวัดเยอะแยะมากมายนะครับผมมานะครับลงกล้องส่องกัน นี่นะครับ ก็ธรรมชาติพระแท้อยู่แล้วนะครับเนาะดูธรรมชาติความเก่าดูความคมชัดอักขระเลขยันนะครับไข่ปลานะครับเนาะเนี่ยหูเหรียญนะครับพระใช้นะครับเนาะ นะครับพระใช้มีการสึกนะครับมันก็ใช่ไหมครับมันก็เข้าใจได้นะครับผมนะดูอักขระนะครับเนาะ นี่นะครับผม จานหน้านะครับเนาะ หลวงปู่ทวดนะครับรุ่น4นะครับปี2505นะครับนี่ดู นี่นะครับ นี่ดูนะครับเนาะ ธรรมชาติการสึกนะครับเนาะสึก ใช้นั่นนะครับแขวนสึกจะสึกจากล่างขึ้นบนนะครับมันไม่เสมอกันทั้งเหรียญไหมครับ เนี่ยนะครับจากล่างขึ้นบนนะครับแล้วก็ดูข้างบนเลขยันนะครับเนาะดีมีสึกยังมีความคมนะครับเนาะ ธรรมชาติของพระแท้นะครับผม นี่ หูเหรียญเปิดนะครับเนาะนะครับ ห้อยใช้นะครับเนาะห้อยใช้เปื่อยๆนะครับผม นี่นะ ดูขนาดนะครับเนาะหน้าท่านสึกแล้วดูเมตตาท่านดิเห็นไหมครับ อันนี้คือธรรมชาติพระแท้นะครับผมเห็นไหมครับ นี่นะครับผม นี่นะครับเนาะ นี่ ก็นะครับเนาะคือหลวงปู่ทวดเนี่ยผมไม่ได้โอ้โหผมไม่ได้เอาลงมาลงคลิปนานมากๆพระท่านดีน่าใช้นะครับ แต่ผมไม่ได้เอาลงคลิปมานานมากๆนะครับแล้วก็เลยเป็นพระที่ อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่อยากมาลงคลิปนะครับเราอยากมาเผยแผ่พุทธคุณท่านนะครับว่าพระท่านดีน่าใช้นะครับพระท่านดีน่าใช้เลยนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ นะครับก็นะครับติดตัวผม ตลอดแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมนับถือนะครับก็จะมีเนี่ยวันนี้นะดูนะ เห็นไหมครับก็มีหลวงปู่ทวดกับหลวงพ่อโสธรเนี่ยนะครับเห็นไหมครับก็จะเป็นแหวนนะครับ ก็คืออยู่บ้านนะผม ไม่ได้ห้อยพระไม่ได้ห้อยอะไรบางทีนะครับแต่แหวนพวกนี้มันก็เหมือนมาติดตัวตลอดนะครับเป็นสิ่งที่ เป็นพระที่ผมนับถือมากๆนะครับเนาะนะครับ หลวงพ่อโสธรนะครับเนาะแล้วก็หลวงปู่ทวดนะครับเนาะนะครับ นี่นะครับก็อยากจะบอกกันนะครับว่าพระท่านดีนะใช้แต่ก็เช่นเคยเย็นน้ำอีกทีนะครับถ้ามี กำลังนะครับแต่มันก็ไม่ได้แพงมากหรอกนะครับเนาะหา ที่ทานพระอาจารย์ทิมเสกนะครับเนาะ เวลาจะขึ้นคอนะครับเนาะนะครับแต่ถ้าจะเก็บรุ่นไหนก็เก็บได้หมดนั่นแหละนะครับเนาะประธานศักดิ์สิทธิ์นะครับให้ลูกให้หลานใช้ได้หมดนั่นแหละแต่เรานะครับมาดูผมก็คือคนที่ จะมาศึกษาพระ สะสมพระนะครับก็นะครับ หาที่นะครับ ท่านหลวงพระอาจารย์ทีมเสกนะครับสภาพไหนก็ พุทธคุณเท่ากันพี่เชื่อคือเชื่อผมนะครับเนาะยิ่งดีด้วยนะครับเขาใช้มาถูกไหมครับเขาใช้มานะครับก็คือเขารักเขาหวงแหนเขาใช้มาถูกไหมครับ นะครับ ไม่ใช่ได้มาก็ อุ้ยสวยกิ๊บเลยเขาเก็บดีเขาเก็บดีได้มาขึ้นหิ้งรอขายอย่างเดียวเลย เขาเก็บดีหรือว่าเพิ่งปั๊มมาก็ไม่รู้ โอเค ไม่ว่ากันไม่ว่าคือวันนี้มันมีน้ำยาอะไรต่างๆมากมายนะมีน้ำยาทำเก่า นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่เช่นเคยนะครับที่แวะรับชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กัน เสมอมาตลอดมานะครับผมนะก็จะเม้นทักไม่เม้นทักก็ไม่เป็นไรก็ตามสบายนะพี่แบบนั้นนะครับก็ฝากกันแค่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นี่แหละนะครับเนาะ นะครับได้ความรู้ศึกษาไปด้วยกันนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับเนาะถ้าพอจะได้ ความรู้นะครับพอจะได้แนวทางการสะสมพระแล้วกันนะครับเนาะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ